I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่านและลูกๆหลานๆทุกคน ป้าสุหายไปนานนะคะพอดีป้าสุติดโควิดสองรอบและจะลองโควิดด้วย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาลงคลิปบอนสีให้ดู วันนี้พอดีจะว่างก็เลยมาให้ดูนะคะว่า บอนสีที่ป้าสุเลี้ยงนอกตู้เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะตอนนี้ช่วงนี้ เออเขาก็จะมีเชื้อราเกาะขอบบ้างแต่มันก็จะเป็นอาการที่ไม่ลามนะคะไม่ลาม ป้าสุก็จะปล่อยให้เขาอยู่กับธรรมชาติคือให้เขาสร้างหัว ช่วงนี้จะไม่ได้เร่งให้ใบเขาสวยงามอะไรมากเนี่ยค่ะ เอ่ออันนี้หลวงราชเสน่หานะคะ ส่วนต้นนี้สวยๆนี่แหละค่ะเป็นทรพีทรพานะคะซึ่งเขาแผง กลายมากๆเลยนะคะจากเดิมที่ไม่ได้เป็นรูปแบบแบบนี้ซึ่งถ้าใครดูคลิปป้าสุก็จะเห็นว่าทรพีทรพาไม่ใช่แบบนี้นะคะ พอฤดูหนาว มาก็เนี่ยค่ะ แบบหน้าตาก็แปลกๆออกไป แต่ป้าสุคิดว่าพอถึงฤดูฝนเขาน่าจะกลับ เป็นเหมือนเดิม หรือไงก็ไม่ทราบนะคะ ก็จะให้เขาสร้างหัวค่ะตอนนี้ก็เลยปล่อยเขาไว้ข้างนอก ให้เขาเอ่อ โตตามธรรมชาติ นี่เลยค่ะต้นนี้ก็เคยสวยใส ก็ ก็จะทรุดลงไปหน่อย ส่วนที่จะไม่ทรุดเลยที่จะอยู่อย่างคงกระพันชาตรีมากๆก็ต้นนี้เลยจ้ะ นี่เลยชายชนเนี่ย จะอยู่ในสภาพไหนจะร้อนจะหนาวเขาก็แบบทนชายชนมีหลายพันหลายเอ่อเชื้อสายนะคะ อันนี้จะปลูกนอกข้างนอกเนี่ยได้สวย อยู่ในตู้ก็สวยอีกแบบหนึ่งเขาจะเป็นคุณหนูแต่ถ้าเขาอยู่นอกตู้ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็จะแดงนิดๆหน่อยๆเพราะชายชนเป็นบอนสีที่ทนอยู่แล้วปกติเขาก็จะอยู่นอกตู้ตามโคนต้นไม้ตามอะไรอยู่แล้ว ป้าสุก็เอาเขามาเลี้ยงข้างนอกทั้งแดดร้อยหนาวร้อยฝนร้อย <laughs> ซึ่งฤดูหนาวเนี่ยป้าสุก็ ใส่เขาแค่ เอ่อ บำรุงเขานิดหน่อยเองค่ะโดยใช้แหนแดงค่ะเนี่ยค่ะ แหนแดงเอาไม่ต้องไปตากให้แห้งนะคะ เราหยิบขึ้นมาเราก็ใส่ได้เลยเพราะว่าเขาจะได้คุม หน้าดินไว้ด้วยนะคะไม่งั้นหน้าดินเขาจะแห้ง ก็บำรุงด้วยแหนแดงอย่างเดียวนะคะป้าสุก็ไม่ได้บำรุงเขามากมายเพราะต้องการให้เขาลงหัวนะคะ ให้เขาอยู่กับธรรมชาติ เนี่ยค่ะหลวงราชเสน่หาก็มีคนชอบเยอะ เนี่ยค่ะแหนแดงหยิบมาจากน้ำเสร็จก็เอาใส่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ต้องเอาไปตากให้แห้ง ซึ่งเมื่อก่อนนี้ป้าสุจะตากให้แห้งก่อนแล้วมาใส่ ก็จะมีผลใกล้เคียงกันเพราะป้าสุคิดว่าเราใส่แบบนี้จะคุมหน้าดินให้เขาด้วย แล้วก็เขาก็จะค่อยแห้งไปค่อยๆ เอ่อเรียกว่า ย่อยสลายไปนะคะ บอนสีก็จะได้ สวยจะได้ได้ปุ๋ยจากเขา เพราะว่าไม่ได้ต้องการเร่งอะไรเขามาก แล้วก็ไม่ใส่อะไรกับเขาอยู่แล้วนะคะ ให้เขาลงหัวให้เขาได้พักบ้างใช่ไหมคะ ต้นนี้ก็เจ้าคุณปัญจนึกค่ะ ก็ยังสวยอยู่ ส่วนในตู้ข้างหลังที่ดูแออัดนั้นก็ป้าสุยังไม่ได้เข้าไปรื้อ อันนี้เนี่ยค่ะ ดูข้างล่างนะคะ เนี่ยก็จะได้ปุ๋ยแค่ แหนแดงเท่านั้นนะคะใครไม่มีแหนแดงก็ไปแอบไปบ้านใครก็หยิบมาสักกำมือนิดนึงก็โอ้โห โตเร็วมากๆค่ะแหนแหนแดงนะคะ แล้วก็นี่คือ เอ่อชายชนของป้าสุที่ป้าสุก็จะใส่แหนแดงเพื่อให้เขา แค่ประคองตัวเองเขาแล้วเดี๋ยวให้เขาลงหัวนะคะ พอถึง เอ่อฤดูฝนเดี๋ยวป้าสุก็จะเอาเขาออกมาแล้วก็ใช้หัวเขาขยายพันธุ์ในต่อไปป้าสุว่าสวยดีนะคะ เอ่อชายชนเนี่ยค่ะ เขาทน เขามีหลายพันธุ์ถ้าอยู่บางทีอยู่ในตู้ การผสมพันธุ์ของเขามันแตกต่างออกไป ทำให้ดูเขาบอบบางอ่อนแอดูสวยงามก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้จะบึกบึนเขาอยู่ข้างนอก ป้าสุก็เลี้ยงเขาธรรมชาติเลยค่ะเนี่ยค่ะ ก็ไม่ค่อยจะมี โรคเชื้อโรคเชื้อราอะไรก็ไม่ค่อยมีนะคะ นี่เลย ก็สวยดีนะคะ ใบเขาก็แข็งแข็ง ใครที่ชอบ บอนสีที่ใบสวยๆก็เนี่ยค่ะเลี้ยงประมาณนี้ป้าสุไม่ได้บำรุงมากนะคะ เพราะ ยังต้องการให้เขา แบบยุบตัวสร้างหัวตามธรรมชาติของเขาไป นะคะ แต่เขาก็สวยงาม ทำให้เราชื่นใจเวลามองไปโอ้ยังยังดูดียังชื่นใจ กับสภาพนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ